แต่ขณะเดียวก็มีความเข้าใจในสถานการณ์ในของไทยนะครับ แล้วก็ได้ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด ครับ สิ่งที่ได้ขอไปก็คือขอให้เขาได้ สนับสนุนประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะ นอกจากการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกันเองนะครับ รวมทั้งการดำเนินความสัมพันธ์กับประเทศอื่น ๆด้วยนะอีกประเด็นหนึ่งที่ผมผมได้ย้ำก็คือว่าในขณะนี้เนี่ยในขณะที่เรากำลังเดินหน้านะครับในเรื่องของ การที่จะทำให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วนะครับ เดินหน้าในเรื่องของแผนการสามขั้นตอนนะครับที่ได้มีการประกาศไปแล้วเนี่ย บทบาทของเรา ในเรื่องของการต่างประเทศ ในการดำเนินนโยบายต่างประเทศเนี่ยจะยังคงเหมือนเดิม นะครับ ยิ่งจะทำยิ่งจะต้องมีบทบาทที่เข้มแข็งยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของการสนับสนุนการเป็นประชาคมของอาเซียนนะครับ และความสัมพันธ์ทวิภาคีกับประเทศสมาชิกอาเซียนทุก ๆ ประเทศนะครับ เราจะเดินหน้าต่อไปอย่างเต็มที่ เขาก็ มีความหวังนะครับ ให้ความหวังนะครับ ให้การสนับสนุนครับก็ก็เขามีความเชื่อมั่นนะครับว่าว่าเราจะดำเนินการตามที่ได้มีการแถลงออกนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเขาอยากจะเห็นเสถียรภาพความมั่นคง บทบาทของประเทศไทยในอาเซียนนะครับ เพราะอาเซียนเพราะประเทศไทยนั้นมีบทบาทที่สำคัญ ต่อการเป็นประชาคมอาเซียนนะครับ
สถานทูตในต่างประเทศเรามีการ
ครับ
ให้ความร่วมมือให้ทางเอกอัครราชทูตชี้แจงกับทางต่างประเทศยัง
ครับตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นภารกิจที่เร่งด่วนที่สุดนะครับ ที่เอกอัครราชทูตของเรานะครับกงสุลใหญ่ของเรา สถานทูตของเราสถานกงสุลใหญ่ของเรานะครับ ที่จะ ดำเนินการอย่างเต็มที่ในการชี้แจงสถานการณ์เกี่ยวกับประเทศไทยได้มีพัฒนาการยังไงบ้างนะครับ โดยเฉพาะไม่ใช่เฉพาะ ในระดับในระดับรัฐบาล ผู้นำระดับรัฐบาลเท่านั้นนะครับ รวมทั้ง องค์กรต่างๆ ภาคเอกชนนะครับแล้วก็สื่อมวลชนต่างประเทศด้วยนะครับ และขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้ขอให้สถานทูตสถานกงสุลใหญ่ของเราเนี่ยได้รายงานการแถลงการแสดงท่าทีปฏิกิริยาต่างๆ ของต่างประเทศด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ใช้ในการกำหนดแนวทางการดำเนินการต่อไป ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจนะครับและความเชื่อมั่นกับให้กับประเทศไทยนะครับ
กลุ่มไหนหรือว่าประเทศไหนที่ต้องทำความเข้าใจเป็นพิเศษไหม
ก็ทุกประเทศนะครับ แต่ที่เราคงต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือประเทศที่ถือว่าเป็นประเทศที่เป็น มีบทบาทสำคัญนะครับ ประเทศที่เป็นคู่ค้าคู่ลงทุนที่สำคัญ อย่างกรณีของของญี่ปุ่นนะครับเป็นต้นนะครับ หรือประเทศในในยุโรปสหรัฐนะครับ เราก็ต้องต้องที่จริงแล้วก็ต้องให้ความสำคัญกับทุกประเทศนะครับ แต่ประเทศที่เรา คงต้องเน้นพิเศษคือประเทศที่เป็นคู่ค้าคู่ลงทุนที่สำคัญของเรานะครับ แล้วก็ประเทศที่เขาติดตามสถานการณ์ของเราอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ